กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกลับมาให้ผม pokemon Trading Card Game Pocket นะฮะวันนี้นะครับพี่จะมาโชว์ deck แห่งความลับที่พี่เคยบอกนะครับว่าพี่ใช้ deck นี้ในการไต่ rank แน่นอนนะฮะหลังจากเห็น line up แล้วพี่รู้สึกได้ทันทีว่า deck นี้แม่งต้องมานะครับนั่นคือ deck นี้ครับพี่สิงโตนำโชคของเรานี่ครับคือซีซั่นที่แล้วอ่ะพี่สิงห์ก็พาพี่แบบจบ rank รวดเร็วนะฮะภายในไม่กี่วันพี่ก็จบซีซั่นแล้วเลิกเลยนะฮะวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับพี่สิงห์ก็พาพี่จบเช่นเดียวกันนะครับแต่พี่เปลี่ยนฮะคือพี่เอา Snorlax ออกทั้งหมดเลยครับ เพราะมันมีการ์ดใบใหม่โผล่ขึ้นมาครับ นั่นคือใบนี้ครับ การ์ด Shiinotic ครับ Shiinotic ถามว่าทำอะไรได้ครับ อีเห็ดม่วงเนี่ยยังเถื่อนเลยครับ ทุก turn นะฮะ คุณจะ random สุ่ม pokemon ขึ้นมาครับ ไม่ใช่แค่ basic นะครับ ทั้งหมดใน deck เลยครับ คุณคิดดูสภาพนะครับ deck คุณเนี่ยนะครับใส่การ์ด pokemon เนี่ยไว้ 9 ใบก็จริงนะครับบางคนบอกพี่แม่งดูเยอะว่ะแม่งดูเยอะเนี่ยฮะ คุณต้องเข้าใจคอนเซปต์ครับ ต่อให้มันมี 9 ใบนะครับ แต่คุณ search เรื่อยๆครับ ทุกครั้งที่คุณ search ออกมาครับ deck คุณจะบางลง 1 ใบ และมันเป็นโอกาสให้คุณแบบเจอเทรนเนอร์มากขึ้นเรื่อยๆครับฉะนั้นไอ Shiinotic เนี่ยคือดีมากครับ นอกจาก search มอนแล้วครับ มันยังทำให้ deck คุณแบบเล็กลงด้วยครับ คุณหาของได้แบบเถื่อนมากครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าพี่สิงห์คุณจะออกมาออนไลน์เร็วมากนะฮะ หรือต่อให้ไม่ออกออนไลน์มาเร็วมากครับ คุณก็จะยายก็จะ search มันขึ้นมาจนได้นะครับ ไม่มีทางที่พี่สิงห์จะไม่ขึ้นครับนะฮะและเทรนเนอร์ของคุณจะขึ้นมือด้วยความรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณลองไปใช้ดูนะครับ แล้วยิ่งถ้ามันออกมา 2 ตัวพร้อมกันวิดูแม่ง search turn ละ 2 ใบ ง่ายๆ แม่งโอ๊กทุก turn นะฮะ ชีวิตคุณแบบฟินแน่ๆนะฮะ เมื่อคุณเข้าใจความโกงของใบนี้แล้วนี่ครับ เรามาดู line up กันนะครับว่าทำไมถึงบอกว่ามันเถื่อนขนาดนั้นนะครับ อย่างที่คุณรู้นะครับอิ Shiinotic เนี่ยต่อให้มันมีค่าหนีก็ตามครับ แต่พี่สิงห์คุณสามารถโดดได้นะครับ เพราะฉะนั้นสบายๆครับ Shiinotic ตี 40 ครับ เก็บนกเหลืองได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังโอเคอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจแล้วมาดู line up นะฮะ line up เราคุยกันไปแล้วนะครับคอนเซปต์เดิมนะครับพี่สิงห์ของเรานะครับ212นะฮะอันนี้คือคอนเซปต์ basic เลยนะครับสำหรับมอนแปลงร่างขั้น3นะครับ Shiinotic นะครับคุณต้องใส่นี่ครับ มาอ่านว่าอะไรมารูเอลป่ะใช่ป่าวะหรือที่มึงชื่ออาบอบนวดป่ะนะฮะกูว่าชินซะด้วยนะฮะอีไม่รู้ครับอีน้องเห็ดเนี่ยนะฮะอีน้องเห็ดตัวเนี้ยนะครับใช้เวอร์ชันที่เป็นพืชนะฮะคุณอย่าไปใช้เวอร์ชันที่เป็นพลังจิตนะครับเพราะถ้าเป็นพลังจิตอ่ะคุณไม่มีจี้ติดแล้วมันแหงนนะฮะมันไม่ค่อย work หรอกเผื่อคุณมือบอดนะครับไอตัวเนี้ยมันติดจี้อะไรก็ได้แล้วก็ตีได้10เพราะฉะนั้นพี่เลยใช้ตัวนี้แทนนะครับแต่คอนเซปต์นะถ้าสมมุตินะว่าแบบจี้มันขึ้นหรือให้เลือกคอสมอกอันเนี้ยคุณต้องตัดสินใจเองหน้างานฝีมือล้วนๆแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับร่าง1 2ร่าง1 2ตัวนะครับ Shiinotic อีก 2 ตัวนะครับรวมกันกับ line up พี่สิงห์กลายเป็น 9 นะครับเทรนเนอร์นะครับโปเกบอลใส่ไปเลย 2 ใบนะครับ Rare candy ใส่ 2 ครับยังไงก็ต้องมีนะครับ Professor Oak ยังไงก็ต้องใส่อยู่แล้วนะครับคราวนี้เทรนเนอร์5ใบที่เหลือครับแล้วแต่คุณจะปรับนะครับ บางคนจะไม่ใช้มาก็ได้ จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ จะใส่เป็นลิเลียอีกใบหนึ่งก็ได้ หรือจะใส่เป็นไซรัสก็ได้นะฮะ แล้วแต่นะครับเรสแนะนำว่าควรจะมีนะครับ เพราะ damage 120 บางทีมันปิดไม่ลงนะครับ คุณปิดมอน basic ลงหมดแน่ๆครับ ด้วย damage 120 ครับ แต่ที่มันปิดไม่ลงคือ EX นะฮะ เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับเรสควรมีติดไว้ คุณจะใส่เรส2ก็ได้ครับ หรือจะไปใส่บอลล็อกเก็ตอีกใบหนึ่งก็ได้ แล้วแต่คุณนะฮะซาบีน่ายังไงก็ต้องใส่นะครับกัสมานะครับ อันเนี้ยแล้วแต่นะ แล้วแต่เลยครับว่าจะยังไง บางคนจะไปใส่เป็น heal นะฮะก็ได้แต่ส่วนตัวพี่มองว่าคุณไม่จำเป็นต้อง heal เพราะคุณมีพี่สิงห์อยู่ 2 ตัวครับ พี่สิงห์แม่งโดดไปโดดมาหากันได้เกิดคุณติดพิษอีกตัวหลังโดดขึ้นไปพิษหาย ตัวเก่าโดดขึ้นไปพิษหลุดนะฮะ เพราะฉะนั้นน่ะส่วนตัวพี่มองว่าไม่ต้องใช้แบบเนิร์ดจอยอ่ะไม่ต้องถ้าจะใส่ลิเลียดีกว่านะครับเพราะฉะนั้น 5 ใบนี้คือสิ่งที่คุณปรับได้เลยครับนะฮะคุณอยากได้เทรนเนอร์แบบไหนอยากได้อะไรคุณลองปรับคุณลอง adjust เองกับ 5 ใบนี้ดูนะฮะเมื่อคุณเข้าใจคอนเซปต์แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันดีกว่าว่ามันเล่นยังไงโหดและเถื่อนยังไงเมื่อพร้อมแล้วเราไปลุยกันครับไปฮะโอ้โหเจอต่อสู้นะฮะ หมาบักในตำนานก็มาว่ะ เฮ้ย เอาว่ะไม่เห็นมานานแล้วนะครับ เด็กนี้ไม่เจอมานานนะครับต้องดูว่าเป็นแบบ EX หรือแบบเวอร์ชันปกตินะครับ ถ้าเวอร์ชันปกติก็ยังจะพอมีเวลาแบบชิวๆเชียร์บอลทองว่ะบอลทองว่ะ เชียร์บ้านเขารวยเหลือเกิน นึกว่าบอลทอง2ใบ มอนหมด deck แล้วนะครับ ทั้ง deck มีแค่2ตัวนี้นะฮะถ้าแบบ โอเค โอเค มุกนี้รู้เรื่องนะฮะ โอ้ออกมาก่อน ปึ๊บปึ๊บเอ้ย มือผมว่าได้ไหมก็ ยังไงผมก็ต้อง2 turn ป่ะเพราะว่า ผมไม่มี Rare candy ไง ผมไม่มี Rare can ไง ตีไปก่อนแล้วกันครับ หวานๆไป force ให้เขาทำอะไรแบบไม่กล้าติดจี้ครับ โอเคแม่งแปลงมาแต่ไกลเลยว่ะทุกคน ถ้าเขาติดจี้นู่นแสดงว่าเขามาแล้วนะครับบนมือนะฮะ บนมือเรามีอะไรไหมวะไม่มีครับโอเคครับยัง คำถามคือผมไม่จำเป็นต้อง search อะไรแล้วอะ นึกออกปะผมปล่อยไหลตายได้เลยอะ เนี่ยผมปล่อยไหลตายได้เลยครับถ้านุ่นมาตีปุ๊บเขาจะเหลือ100เดียวสิงโตผมพร้อมตบเลยครับ จบนะฮะ อย่าเปลี่ยนมือกูก็พอ แสดงว่ามีครับแสดงว่ามาแล้วครับ โอ้โหฟอสซิลอีกอัน deck แม่งเหลือกี่ใบวะ11ใบครับ โอเค เขาคิดว่าผมมือบอดละสิ <laughs> กลายเป็นผมไม่ได้โชว์เลยแม่ง search deck โหดมากครับไอ้บ้านี่นะฮะ แต่มันไม่จำเป็นต้องโชว์ครับทุกคน GG แล้วอะฮะ ผมมีซาบีน่าด้วยป่ะเรียบร้อยครับจบจบครับจบจบฮะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับผมชนะแล้วนะครับ นอกจากว่าเขาจะแบบ rare candy 2เม็ดแปลงร่าง2ตัวครับ จบแล้ว เฮ้ยมันสู้อ่ะ Rare candy อ่ะมา เอ็งมี Rare candy อ่ะ เคฟ แล้ว เย็ดเค เย็ดเค ได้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  ได้ดิได้ดิ พี่แวม พี่แวมรู้จักการ์ดใบนี้เปล่าพี่แวม เลิกเลยเปล่า เรียบร้อยเอ้าเฮ้ยนึกว่ากดยอมไปแล้วนะฮะ ไปดีครับ GG นะฮะ บอกแล้วครับ deck นี้แม่งเทอร์โบนะฮะ สู้ได้หมดนะครับมังกรมาเหอะนะฮะจริงๆมือแม่งไม่มีทางบอดครับ deck นี้ที่เหลืออยู่ที่ฝีมือคุณแล้วครับ สิงโตขึ้นยังไงคุณ manage ของให้ดีครับโหดมากครับ deck นี้นะฮะ อ่ะไปหายสักตาดีกว่าทุกคนไปครับ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย deck อะไรอ่ะ ทำไมใช้ dark อ่ะ พิษหรือเปล่า แต่ตอนนี้มือกูพิษมากเลยพิษสาหัสเลย โอ้โห จุกกับจุกแบบนี้จุกกับจุก เอ็งมันเปรี้ยวเกินไปแล้วเอ็งมันเอาของดีพี่ออกไปได้ไงวะ เช็ดแค่ โดนช็อตนั้นเข้าไปนี่น็อกเลยครับน็อก ตีก่อน ฝั่งนึงก็ดูทรงมือบอดคือกันนะครับ ผมอยากได้เนี่ยปัญหาคือ professor ผมมา2ใบแล้วด้วย ไอเช็ดเค Guzzlord ไง สวยสดงดงามนี่ครับ search ก่อนเลยครับ Shiinotic เนี่ยคุณเป็นไง combo นี้ผมบอกแล้วแม่งเถื่อน นี่กูหาเรื่อยๆเลยมาแล้ว เรียบร้อย คำถามคือ ผมไม่จำเป็นต้องตอดเขาแล้วนะ turn หน้าผม turn หน้าพี่สิงห์ผมมาแน่ๆครับเขาไม่มีเปลี่ยนมือผมแล้วอะ ใช่ปะวะใช่ turn หน้าผมต้องใช้สิงห์ครับ End turn ครับ ใช่บอใช่บอ ใช่ครับ end turn ครับ end turn ครับ end turn ครับ อะไรอ่ะ ดีดเหรียญเหรอ เฮ้ย แม่งเอาเรื่องว่ะดวงเองดีจังวะ แต่เองทำแบบเนี้ยจีเองเสียนะ มาครับคอสม็อกออกมาฮะ ปึ๊บลงดีครับ คุณดูนะ step การไถ deck ผมเป็นไง7ละเขา9นะครับไถมาครับไถมาครับ ที่เหลือเทรนเนอร์ล้วนแล้วครับ นี่ไง นี่ไง บอลผมมาหมด deck แล้วนะฮะ นี่ไง แปะนี่นะครับ Rare candy ลงนี่ เรียบร้อยนะฮะ Rising Lot ขึ้นไป ได้เวลาโดดแล้วลูก เป็นไงอย่างเท่นะฮะ รวดเร็วครับเร็วกว่าสายฟ้าเยอะครับจริงๆครับ deck สายฟ้ามันเร็วตรงที่ทุกตัวเป็น basic ครับแต่ปัญหาของสายฟ้าคือเลือดมันน้อยครับ แต่พอคุณเล่นพี่สิงห์นะ โหดแท้นะฮะ อ่ะเอาดิเอาดิ มึงจะวัดใจกับดีเหรียญกูปะล่ะ ก็เท่านั้น เนี่ยปัญหาคือเนี่ย ไอ้เหี้ยหนุ่มนี่ดวงดี ไอ้หนุ่มเองดวงซวย มาวะ มาเหรอ ผมแปลงขู่เลยดีกว่า เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยทีเดียวเชียว ยังไม่ได้แบบพี่สิงห์โดดไปโดดมาหลบพิษเลยครับทุกคน ไปฮะไปนี่ฮะคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูนะครับเกมเร็วแน่ๆนะครับ แป๊บเดียวจบครับแป๊บเดียวจบครับจากใจครับแล้วไต่แรงเถื่อนมากๆนะฮะคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูแล้วกันครับ เริ่มคนแรกโอ้โห ก็ ผมเริ่มก่อนผมมีโปเกบอลนี้อีกตัวโอเคครับ ได้ฮะ โหอย่างนี้ผม search แบบ search ฟินมากอะเนี่ย เพราะ basic ผมออกมาหมดแล้วอะ เอาอย่างนี้กัน เผื่อแม่งเปลี่ยนมือแล้วผมบอลดึงออกมาได้ไม่งั้นบอลผมหว่าเว้เลยยังไงดีวะ ลงเลยก็ได้ครับ ไปครับ พี่เหมียวไง โอ้โห เริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้ว ถ้าไอ้บ้านแปลงได้นี่เริ่มแรงแล้วทุกคน เด็ก3ตัวนะครับ บิวเหมียวอย่างเดียวเลยเหรอวะ เอาชิโนมาอีกตัวได้ปะ ปัญหาคือ พี่สิงห์ผมนี่แหละ เอ้ย แปลงมาได้เลยเด้อ ตอนนี้ผมเหลือการ์ดใน deck อีก3ใบครับ 30% นะฮะว่าผมจะได้อะไรนะครับโอ้โหแม่งแปลงเรื่อยๆแล้วว่ะ สาหัสแล้วว่ะ ไอเฮียบี้ก็มาว่ะโอ้โห มือพี่เขาถึงใจจริงๆว่ะ คุณว่าเขามีแปลงป่าวะ อ่ะเอานี่มาก่อน โอเค ผมคงต้องตบด้วยพี่ชิโน่แล้วนะฮะ โอ้โห ทุเรศเกิน อ่ะ ต้องวัดแล้วครับ เชี่ยวัดกับพี่บี้เหรอวะแม่งดี2เหรียญ ผมไม่อยากให้เขาแปลงว่ะผมว่าเขามีว่ะ เฮ้ยดูว่าตัวไหนขึ้น แต่ผมว่าบี้ครับ ไม่บี้เว้ยแสดงว่ามันยังไม่มาเว้ยทุกคนมันเลี้ยงจี้อยู่ครับ โอ้โห เชี่ยมึงมี2ใบเลยเหรอวะ โอเค ผมว่าเขาคลายนั่นไงเผลอๆมันไม่มีเว้ยมันแค่เอามาคลายเรียกไอ้นี่เว้ย ผมจะไม่ให้เขาคลายต่อแล้วครับ แต่ผมว่ามาไปแล้วหมดมือแล้วปะ7ใบผมว่ามาหมดแล้ว ผมได้ไป1ผมป่ะผมต้องการเก็บอีกแค่ตัวเดียวอะ ผมว่าเขาจะไม่ยอมให้บี้ผมครับ เขาต้องโปรเทคตัวนี้แน่ๆครับ อยู่ที่ว่าจะเอาตัวไหนขึ้นนะฮะ โอเคผมเบรกจี้เขาได้1นะครับ ก็ยังดี หมด deck แล้วปะ ใช่หมด deck แล้วนะฮะ7ใบ โอ้โหคือแบบเขาดวงดีมากอะโอ๊กแม่ง2ผมไม่มีโอ๊กเลยเว้ย ก็ได้ กูตบไปก่อนเพลินๆไป ตบเพลินๆไปก่อน ถ้าเขาเปลี่ยนมือผมก็เรียกพี่สิงห์กลับมาได้อยู่ดีนะครับ มีปะวะหรือยังไม่มาวะ เฮ้ยไม่มาเหรอ เอาแล้วเอ็งของไม่มาเลย หรือเขาล่อซื้อผมวะ ผมกลัวเขาล่อซื้อผมอะ แต่ไม่ได้ละผมช้ากว่านี้ไม่ได้นะครับ ล่อก็ต้องให้มันล่อแล้วครับผมไม่ได้แล้วครับ มันยังตบผมไม่ตายในครั้งเดียวเอ้า สวนดิ เอ็งจะมือแบบ เชี่ยผมเสี่ยวมันล่อซื้อมากเลยอะ ผมเสี่ยวมันล่อซื้อว่ะ ไอ้เหี้ยบลูอ่ะ แม่งล่อซื้อกูปะวะ อ๋อเขามีไข่เว้ยทุกคน deck เองมันมีอย่างแมว1ตัว2 3 4 5 6 7 8 9โหมันอ๋อมัน9อยู่ใน basic ครับ ผมต้องวัดใจกับ Rare candy อ่ะตอนนี้นะตอนนี้เลยนะ ฮิวขึ้นมาก่อนผมต้องวัดใจกับ Rare candy เท่านั้นนะครับ ถ้าเขาฮิวขึ้นมาได้60นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า Rare candy ผมมาเปล่า แต่ผมมีโอ๊กไง Rare candy 2ใบนะครับ โอ๊ก2โอ๊กผมจั่วเป็นเหลือ4โอ๊กมา2 50% ผมต้องได้ Rare candy โหไอ้เฮียนี่ ไอ้เช็ดเข้ใจเองมันได้ว่ะ ใจเองมันได้จริงๆว่ะแม่งขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่เนี่ย Rare candy มาเด้ <laughs> สองใบสุดท้ายเป็น Rare candy กูจะบ้า ยังไงกับชีวิต ดีวะครับ ไม่เป็นไรครับก็ต้องปล่อยตายครับ เขาเอาตัวไหนขึ้นมาไม่ได้สักตัวแล้วครับผมตบเสียหมดแล้วฮะ ขอให้เขามือบอดเหมือนกันนะครับ โอเค GG นะฮะ Rare candy มึงทำถึงมากมึงทำถึงมากเกมนี้ มึงทำกูถึงมาก ไม่ใช่ถึงอะไรนะถึงใจมาก Rare candy กูต้องโอ๊กไหม โอ้โหจะบ้านะฮะ อ่ะ โอ้โห เห็นแล้วปวดหัวเลย ปวดหัวเลยทีเดียวครับ Rare candy ทำผมแบบนี้นะฮะ อ่ะ คลิปนี้หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูนะครับถ้ามือไม่ยับจนเกินไปแบบผมนะฮะ ไม่มีทางยื้อขนาดนี้แน่นอนนะครับฉะนั้นคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับ คุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูนะครับรับรองว่าไต่แรงเร็วมากนะฮะแล้วคุณจะจบซีซั่นนี้อย่างรวดเร็วนะครับคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ